แต่ว่าที่ยิ้มได้ก็คือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้ยางแผ่นรมควันทะลุไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมและในสัปดาห์นี้อาจจะเด่นถึงเจ็ดสิบห้าบาทครับ การประมูลยางของตลาดกลางยางพาราสงขลาล่าสุดวันนี้ปรากฏว่าราคายางแผ่นรมควันนะครับทะลุเจ็ดสิบบาทขึ้นมาแล้วโดยมาอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งราคายางนั้นปรับขึ้นแรงตั้งแต่สิบมกราคมผ่านมาครับรวมขึ้นมาตอนนี้ทั้งหมดขึ้นมาถึงสิบสามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์นะครับตกวันละบาทกว่าและที่น่าจับตาดูก็คือสัปดาห์นี้ว่ายางแผ่นรมควันนั้นจะมีราคาขึ้นต่อถึงกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทได้หรือไม่ขณะที่ราคาน้ำยางสดณโรงงานก็ขยับขึ้นตามนะครับล่าสุดมาอยู่ที่หกสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าราคาขึ้นช้าเมื่อเทียบกับยางแผ่นรมควันครับขณะที่กรมการค้าภายในนั้นก็เตรียมที่จะขึ้นทางภาคเหนือนะฮะทำสัญญารับซื้อพืชสามหัวครับได้แก่หอมใหญ่หอมแดงแล้วก็กระเทียมจากเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนเพื่อแก้ปัญหาราคาตกต่ำครับโดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยว่านำผู้ประกอบการห้างค้าปลีกค้าส่งสถานีบริการน้ำมันทำสัญญารับซื้อไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพันสามร้อย ตันครับส่งผลให้ราคาหอมแดงนั้นขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า บาทจากปีที่แล้วที่อยู่เพียงแค่ประมาณ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับและก็เตรียมที่จะรวบรวมผลผลิตผักกาดขาวแล้วก็กล่ำปีซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายนำมาขายผ่านรถโมบายกระทรวงพาณิชย์หนึ่งร้อยจุดที่กระจายกันอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครครับ ทั้งหมด